เอาละค่ะทุกคน ถึงเวลาพักผ่อนแล้วนะคะ พรุ่งนี้ลุยงานอีก อ้ายจมูกก็ยังขัดขัดอยู่ แล้วก็ไอวันนี้ก็คือแฮกแฮกแห้งแห้ง ไม่รู้จะพูดจากการยังไง แต่ก็ปล่อยมันไปนะคะ เราก็ไม่ซีเรียสสักเท่าไหร่ เพราะว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยนี่มันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหม ก็ต้องเข้าใจกันแหละ ชีวิตในต่างแดนเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับใครหลายท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสาวสว่าง อ่า บางทีนะเราถ่าย เราถ่ายเอ่อวิดีโออย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ตามตามกำหนดการนะ เพราะว่าเอาตรงๆแล้วถ้ามีเวลาตอนไหนก็ถ่ายตอนนั้นเลย พยายามให้มันเป็นภาพที่ออกมาแล้วก็คือธรรมชาติที่สุดแล้วนะคะทุกคน และก็อีกหนึ่งอย่างเลยสำคัญก็คือ ไม่ค่อยมีเวลามากมาย ยิ่งแบบถ้างานแล้วเราก็ต้องคิดเรื่องงาน เอ่อ แล้วยิ่งคนใหม่มาเพิ่ม โอ้โห ทุกคนงานเยอะมาก งานหนักสองเท่าก็คือเรื่องภาษาเขากับภาษา อ่า ต่างชาติมาอีกนี่แหละ คนที่เป็นต่างชาติอยู่แล้วยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ เขาก็ต้องใช้ภาษาแต่เขาไม่ได้เรียนภาษาเหมือนเราที่นี่นะทุกคนนะ เขามาจากบ้านเขาปุ๊บเขาก็เดินทางถือกระเป๋าเข้ามาเพื่อจะมาทำงานอย่างเงี้ย ในโซนยุโรปนี่แหละ อันนี้คือเล่าพอคร่าวๆนะ แล้วเขาก็พยายามทำหน้าที่ของเขาคืออยากจะหารายได้เพื่อจะมาจุนเจือครอบครัวที่เขาแบกรับมาแล้วก็เอามาอยู่ที่นี่ด้วยนะ โคตรมันหนักสองเท่า แต่หนักใครทีเนี้ยหนักเรามากกว่านะ หนักเพราะว่าเราต้องมาฝึกงานเขา เราต้องมาทำความเข้าใจกับสิ่งที่เขาพยายามจะคุยกับเรา เออ แม่เจ้า ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ ภาษาที่นี่ก็ไม่ได้ เขาได้แต่ภาษาบ้านเขาอย่างเดียว แถมไม่หนำซ้ำก็ยังถาม คุณพูดภาษาบ้านฉันได้ไหม เอาแล้ว เฮ้ย นี่แหละ เกิดเป็นสาวสว่างเนี่ย ไม่เจองานแบบเล็กๆน้อยๆเหมือนเขานะ ต้องเจองานมหึมา <laughs> งงกับชีวิตตัวเองเหมือนกันว่า มาอยู่เมืองนอกเนี่ย คือ <laughs> ยังไงกันแน่ชีวิตเรานะ แต่สำหรับตัวสาวสว่างเองนี่ก็ดีอย่างหนึ่งก็คุณสาก็เริ่มบอกแล้วว่า ถ้าฉันปลดเกษียณแล้ว เธอก็ต้องนะ คิดเอาก็แล้วกันว่า เธอจะทำงานต่อหรือว่าเธอจะอ่าหยุดพร้อมกันกับฉัน ช่วยกันทำมาหากินเล็กๆน้อยๆก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องอะไรมากมาย ถ้าเราไม่ต้องคิดเยอะก็ทำได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราคิดถึงเผื่อแผ่คนอื่น เราก็ตัดสินใจยังไม่ได้ทุกคน ก็แค่นั้นเองแหละ นี่แหละค่ะ ปัญหาชีวิตมันก็จะมีแบบเล็กๆน้อยๆมาผสมผสานอยู่เรื่อยเปื่อย แล้วพักหลังๆนี่ก็คือ วัยวัยเรามันก็เปลี่ยนแปลงใช่ไหม วัยเขาก็เปลี่ยนแปลงไปแล้ว เราก็ต้องดูว่า เรากับเขาน่ะยังไงกันแน่นะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเมื่อเขาชราภาพมาแล้ว เราก็ต้องดูแลเขา แล้วถ้าเขาทิ้งเขาไว้ที่บ้านคนเดียว มันก็ได้เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งทุกคน หลังจากนั้น คำว่าเนื้อคู่นะ ถึงช่วงวัยอันควรอย่างเงี้ย จับมือจูงแขนเดินทาง หรือว่าพากันเดินเล่นบ้าง นั่นคือกิจวัตรประจำวันที่คนที่นี่เขาทำ เราก็ต้องเลือกคิดอีกนั่นแหละ นี่แหละค่ะ มีแฟนฝรั่งก็จริงนะ แต่หน้าที่ที่สำคัญก็คือ เราเป็นไม่ใช่แค่เมีย แต่เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่ และก็เป็นคู่หาที่ดี ในเวลาเดียวกันเราต้องทำให้ได้ มันหนักอยู่นะทุกคนนะ ไม่ได้คิดเหมือนใครอื่นเขา แต่เราคิดในเวของเรานะคะ เพื่อจะอยู่ด้วยกันนานๆนะคะ ไม่ใช่ว่ามาอยู่กับเขาแล้วแยกร่างไปอยู่กับคนอื่นด้วย ไม่ได้นะ <laughs> สาวสว่างไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยแบบสนับสนุนในลักษณะนั้นสักเท่าไหร่ ยังไงก็ตามนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ ทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็ ที่ยังติดตามกันเรื่อยมานะคะ อาจจะไม่ได้ ลงคลิปสม่ำเสมอ แต่ก็ยังพยายามมาอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีภาระเป็นของตัวเองก็คือต้องทำภารกิจให้เรียบร้อย ก่อนที่จะมาพูดคุยกันนั่นแหละค่ะ หลังจากนี้ก็ จะพยายามเข้ามาเรื่อยๆนะคะทุกคน ถ้าไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดก็อย่าว่ากันนะ จะพยายามทั้งคลิปและก็ภาพนั่นแหละ ให้ได้รับชมรับฟังกันนะคะ ขอแค่รักน้อยๆ แต่ขอให้อยู่กันนานๆ เนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะคะ สาวสว่างต้องขอตัวและพักผ่อน พรุ่งนี้ต้องไปทำงานตั้งแต่เช้ามืดเหมือนเดิม เนาะ บ๊ายบายค่ะ กูดไนท์ค่ะ